ครับ จากนั้นก็มีการปั่นนะฮะ ปั่นเอาข้อมูลนายทหารนะฮะ ปั่นเอาข้อมูลนายทหารที่เคยมาบ้านผมนะฮะ ที่เคยมาบ้านผมแล้วก็ เป็นคนเดียวกันนะฮะ ที่มาประชุมที่สโมสรทหารบกนะฮะ ที่เป็นนายทหาร 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ ที่เขาเคยรู้จักผมนะฮะ ก็ปั่นว่า คือปั่นเอาประวัติแกนะฮะ ปั่นเอาประวัติข้อมูลส่วนตัวแกนะฮะ เหมือนจิตวิทยานะฮะ เหมือนจิตวิทยา จิตวิทยาในการปั่น ปั่นแล้วก็หลอกข้อมูลนะฮะ ปั่นแล้วก็อาจจะหลอกข้อมูลแยกโปรแกรมต่างๆเงี้ย แยกโปรแกรมให้ดูนะฮะ ได้กันคนละข้อมูลก็มีการปั่นนะฮะ ปั่นหลากหลายรูปแบบ ปั่นประวัติส่วนตัวนะฮะ ว่าเคยมีเพศสัมพันธ์กันแล้วกี่ครั้ง แล้วเล่าอะไรให้ฟังนะฮะ เล่าถึงเหตุการณ์ในหลวงสวรรคตนะฮะ ว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตเนี่ย จะยังไม่มีใครเปิดระบบ จะยังไม่เปิดให้คนไทยรู้นะฮะ จนกว่าจะมีการวางระบบรูปแบบใหม่ในประเทศชาติ แล้วเสร็จถึงจะเปิดให้กับประชาชนคนไทยได้รับรู้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านสวรรคตนะ เรื่องการแยกส่วนต่างๆนะ เรื่องการแยกส่วนก็มีการปั่นนะครับ ผมพูดในสิ่งที่ปั่นนะ คือมีการแยกส่วนตั้งแต่พระองค์ท่านยังไม่ได้สวรรคต ส่วนแต่ละส่วนที่อยู่ตามพระวรกายพระองค์ท่าน ที่ดูแลต่างๆ ดูแลต่างๆในประเทศชาติตามส่วนตัวภายในต่างๆนะฮะ ที่ดูแลตามจุดต่างๆนะฮะ แต่เขาไม่เคยทำใครนะฮะ แต่เขาไม่เคยทำใครนะฮะ แต่อย่าไปเล่นกับเขานะ นะ เหมือนการบริหารส่วน การบริหารประเทศที่สร้างตัวการบริหารประเทศ คนของใครคนของมัน ตำแหน่งของใครตำแหน่งของมัน อันนี้ยศกู อันนี้ ผบ. เหล่าทัพของกู กลาโหมคนนี้ ต่างๆ เสนาบดีนะฮะ เสนาบดีคนของกูต่างๆ สร้างให้อยู่จุดนี้ ดูแลการค้ายาเสพติดนะฮะ การเป็นเสนาต่างๆ เสนาบดีนะฮะ อยู่จุดนั้นอยู่จุดนี้ และการเป็นผู้ติดตามต่างๆนะฮะ แล้วก็ปั่นถึงว่าแกนั้นเป็นทหาร 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างๆ คือเหมือนจิตวิทยา จิตวิทยาในการปั่น ใช้โปรแกรมหลากหลายตัวในการปั่น เพื่อที่จะเอาข้อมูลนายทหารนะฮะ ผมไม่ทราบนะ ปั่นด้วยว่าแกนั้นเป็นโรคเอดส์ ว่านายทหารนั้นเป็นโรคเอดส์นะฮะ ว่าสลับกันเล่นกับลูกสาวนะฮะ ว่ามีการปั่นสลับ มีการพูดเข้ามาจี้ทำเป็นโมโหนะฮะ ต่างๆนะฮะ ว่าปั่นสลับเล่นกับลูกสาว แล้วก็ปั่นเอาข้อมูลเรื่องการสวรรคตเสนาบดีคนของใครคนของมันต่างๆนะฮะ คลิปต่อไปผมจะพูดถึงนายนิยมดำแดงกับพี่ชาย